การศึกษาคือความเจริญงอกงาม โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ได้ก่อตั้งโดยยึดหลักการศึกษาแบบพิพัฒนาการ อันมุ่งเน้น เสริมสร้าง และพัฒนาศักยภาพความสามารถตามความต้องการของนักเรียน รวมทั้งการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู และการปฏิบัติการสอนที่เน้นการใช้เทคโนโลยีให้สัมพันธ์กับชีวิตปัจจุบัน ในยุคการศึกษา 4.0 แห่งศตวรรษที่ 21 โดยโรงเรียนก่อตั้งขึ้นตามดำริของศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่น มาลากุล ให้เป็นหน่วยสาธิตในแผนกฝึกหัดครูมัธยม ต่อมาเปลี่ยนเป็นโรงเรียนสาธิตสังกัดคณะกรรมการการอุดมศึกษาในปัจจุบัน วิสัยทัศน์ เป็นสถานศึกษาชั้นนำ ต้นแบบด้านนวัตกรรมการจัดการศึกษา เพื่อผลิตผู้เรียนที่มีคุณธรรมและคุณภาพ ในระดับสากลบนฐานความเป็นไทย ปณิธาน คุณธรรม ภูมิปัญญา นำพาความสุขสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ ค่านิยมองค์กร
Head คิดร่วมกัน
Hands ยึดมั่นร่วมมือ
Heart ถือจิตใจเป็นสำคัญ
Habit สร้างสรรค์มุมมองที่ดี
Harmony สมานสามัคคี
High performance มีสมรรถนะที่เป็นเลิศ
พันธกิจ 1. พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศด้านวิชาการ กิจกรรม คุณธรรม สามารถเป็นผู้นำที่มีคุณภาพ และมีความเป็นสากลบนฐานความเป็นไทย โดยเน้นให้เกิดการเรียนรู้ในสถานการณ์จริง 2. พัฒนาแหล่งการเรียนรู้และการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู เพื่อให้อาจารย์มีคุณลักษณะดีพร้อม ทั้งด้านความรู้ จริยธรรม บุคลิกภาพ และสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกับพันธมิตรทางการศึกษา สมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครองและครู ส่งผลให้เกิดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 3. ผลิตงานวิจัย งานสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านการจัดการศึกษา เพื่อเผยแพร่สู่สังคม อาทิ การเรียนรู้จากการทดลอง การใช้โครงงานเป็นฐาน หรือ Project Based Learning การใช้แบบจำลองเป็นฐาน หรือ Modeling Based Learning การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับแนวทางการจัดการศึกษาของชาติ และเตรียมความพร้อมผู้เรียนให้มีทักษะและสมรรถนะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 4. ให้บริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคม โดยมีโครงการและกิจกรรมดังนี้ EPTS เอื้ออาทรสู่ชุมชน สาธิตปทุมวันวิชาการ สาธิตวิชาการ การทดสอบพื้นฐานความรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จิตอาสา ค่ายผู้นำ กิจกรรมพัฒนานิสิตให้มีจิตสำนึกสาธารณะ กิจกรรมหน้าที่พลเมือง กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ การพัฒนาต้นแบบโรงเรียนไร้พุงสาธิตปทุมวันสู่ชุมชน การมอบอุปกรณ์และสื่อทางการศึกษาแก่ชุมชน และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการทางการศึกษา ให้แก่สถาบันต่างๆ ทั้งภายในและต่างประเทศ 5. ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ สืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย ตลอดจนเผยแพร่สู่สากล กิจกรรมทำนุบำรุงศาสนา กิจกรรมแสดงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ พิธีไหว้ครู พิธีแสดงมุทิตาคารวะ กิจกรรมวันสำคัญของชาติ สาธิตปทุมวันวิพิทัศนา และ EPTS on Stage กิจกรรมสรรพศิลป์ งานสังสรรค์และเผยแพร่วัฒนธรรมไทย ไทยไนท์ กิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ 6. พัฒนาระบบบริหารจัดการที่มีคุณภาพตามหลักธรรมาภิบาล โดยเน้นรูปแบบการบริหาร 3 รูปแบบคือ การบริหารจัดการเชิงบูรณาการ การบริหารสมรรถนะของบุคลากร การบริหารจัดการที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลดิจิทัล การจัดการหลักสูตร โรงเรียนมีการจัดหลักสูตรสถานศึกษาได้แก่ หลักสูตรภาคปกติ และหลักสูตรโครงการนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษภาคภาษาอังกฤษ แบ่งเป็น2ระดับคือ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมี4แผนการเรียน 1. คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ 2. คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ 3. ภาษาต่างประเทศ ฝรั่งเศส
Je parle français et allemand.
เยอรมัน
昨日
กุทอีเดวันเลน
ญี่ปุ่น
それは何ですか？
これですか？これはドリームキャッチャーです。
จีน
是吗？你打算什么国？
4. ภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ก ทัศนศิลป์ นิเทศศิลป์ ดนตรีไทย ดนตรีสากล นาฏศิลป์ นิเทศศาสตร์ คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ อาหารและโภชนาการ นิติรัฐ โครงการนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษภาคภาษาอังกฤษ
Since learning at EPTS, I have improved my reading skills drastically.
This school does not merely grant me the knowledge, but it helps me to improve my confidence.
There are activities like playing tennis, like debating and coding club, and all the fun stuff that you can do in the school.
And here we also have a play that is all in English, so we get to act and sing in English too.
And since we learned in small classes, we could fully connect it to the teachers and discuss on the subject.
Here, friends are always urge me to study hard. We never leave someone else behind.
EPTS, the English program for talented students.
ความภาคภูมิใจ โรงเรียนรางวัลพระราชทานการจัดการศึกษาดีรวมทั้งสิ้น 17 ครั้ง รางวัลพระราชทานบรรณศาสตร์สมโภช 3 ครั้งติดต่อกันตั้งแต่เริ่มต้น โรงเรียนคุณธรรม รางวัลสถานศึกษาดีเด่นทางวัฒนธรรม ด้านดนตรีไทยและดนตรีพื้นบ้าน โรงเรียนดีเด่นแห่งชาติที่มีผลงานดีเด่นด้านสุขศึกษา พละศึกษา และนันทนาการ รางวัลสถานศึกษาวิชาทหารดีเด่น รางวัลโรงเรียนส่งเสริมการอ่านดีเด่น รางวัลเชิดชูเกียรติบุคลากร นักเรียนรางวัลพระราชทาน ทุนเล่าเรียนหลวง รางวัลโอลิมปิกระหว่างประเทศ รางวัลคณิตศาสตร์โลก รางวัลจากการแข่งขันกีฬาผู้แทนทีมชาติไทย และประสบความสำเร็จในการศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศ ศิษย์เก่าประสบความสำเร็จในทุกวงการอาชีพ จากความสำเร็จต่างๆที่ปรากฏนำมาสู่ความเป็นอัตลักษณ์ของนักเรียน สมรรถภาพในการปรับตัวคือความสำเร็จในชีวิต โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ยังคงมุ่งมั่น พัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อคงไว้ซึ่งความเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ทรงคุณค่าสืบไป วิชาการเด่น เน้นกิจกรรม มีคุณธรรมนำชีวิต